Okay, let's go.
เลือกที่จะมาเปิดธุรกิจท่องเที่ยวด้วยกันเพราะว่าเหมือนบอกว่าไม่เคยที่จะทำธุรกิจแบบจริงจังด้วยกั่นเลย
ใช จริงๆเป็นจังหวะเหมือนที่เมย์พูดเมื่อกี้ครับก็เราพอเราชอบเที่ยวก็จริงเราไปมาบ่อยแล้วก็เรายิ่งสนิทกับพี่เมย์มากขึ้น
อืม ใช
เราก็เล่ยแล้วเขาเกิดจังหวะนี้พอดีจะ
ค่ะ
rebrand พอดีก็เลยมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ perfect timing แล้วก็เวลาเราเที่ยวอะเราก็รู้สึกว่าเราชอบเที่ยว กันด้วยกันก็คือเที่ยวกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบคนหนึงทำคนหนึงไม่ทำเราก็จะรู้สึกเสียดายเพราะว่าเราชอบเที่ยวเหมือนกันทั้งคู่แล้วมันก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราทั้งคู่แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เวลาเราไปไหนก็แล้วแต่จะมีแต่คนถามตลอดจริงๆนะคะว่าแบบเอ้ยไปที่ไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อืม ใช่ ใช่ใช่ อืม
เออถ้ามีคนช่วยแบบว่าเออ list มาเลยแล้วก็บอกเป็นกระบอกเสียงให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนอื่นได้ประสบการณ์เหมือนที่เราได้ความประทับใจจากพี่เมย์เหมือนกันค่ะก็เลยเป็นที่มาของการทำธุรกิจนี้ด้วยกันค่ะ
อืม ครับ
ถามได้ไหมคะว่าลงทุนกันยังไงเอ่ย
อ๋อก็เป็นหุ้นส่วนเลยครับก็
ลงใช่ก็ลงจริงๆอะค่ะแล้วก็ลงเท่ากันค่ะ
ก็ลงเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อือหือ
แบบ เฉย แปลว่าเราเองก็คาดหวังกับธุรกิจนี้เหมือนกันถึงได้มายอมลงทุนด้วยกัน
เราก็คุยกันมานานนะปรึกษากันมานานทำกันมานานแล้วก็วางแผนกันมาค่อนข้างนานแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม ใช่
อย่างที่บอกก็คือเราได้ยินพี่เมย์มาพูดตลอดเลยบอกว่าเวลาทำทริปเนี่ยแล้วมีแต่คนอยากไปด้วยอยากตามรอยอยากได้ภาพสวยๆอะไรเงี้ยเราก็เออกลับมาคิดมันเป็นไลฟ์สไตล์เราจริงๆแล้วก็
อืม อืม
มันไม่ได้ฝืนอะไรเราเลย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะก้าวเข้าไปอยู่ตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ฝืนแล้วก็สบายเราด้วย
อ่ะอย่างนี้ต่อไปก็คือหมาก-คิมก็จะเที่ยวตลอดเลย
เฮ้ย
ไม่ทำงานแล้ว
ที่ผ่านมาก็เที่ยวตลอดเลย
ไม่
ไม่ต้องเปิดบริษัทก็เที่ยวอยู่แล้ว
เรา เราก็คิดซะว่าเราก็ทำงานที่นี่ด้วยแล้วการเที่ยวอันนั้นน่ะก็คือการทำงานของเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
แปลว่าสามารถจองทริปที่ เราไปด้วยได้อย่างเงี้ย
ใช่จองตามรอยได้เลย
เรียกว่าสนองนี้ตัวเอง
ใช่ ด้วย
ด้วยค่ะ
<laughs> ด้วย
มันเป็น passion ไปแล้วแหละ
ใช่แต่ถ้าใครไม่อยากตามก็คือเราสามารถ create route ใหม่ให้ได้ทุกที่ในโลกเลยครับอืม
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่พี่เมย์บอกเราไม่ได้มีแค่แบบservice ของการ travel อย่างเดียวค่ะแต่ว่าเราเป็น
อืม
one stop service ทั้งหมดของการเดินทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถรับส่งที่สนามบิน
เริ่มต้นจากวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็
จำวีซ่า
ช่วยทำได้นะ
ใช่ค่ะจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
เรียกว่าเราลงแรงกันเองแบบ100%เลยไหมธุรกิจนี้
ลงแรงอาจจะไม่ได้ลงแรงแต่จะเป็นพี่เมย์ค่ะที่ลงแรงอะค่ะทางเราก็ช่วยช่วยกันนะคะเพราะว่าเราก็อยากให้ธุรกิจนี้ไปได้ดีเหมือนกันแล้วก็มั่นใจในตัวพี่เมย์ด้วยค่ะว่าเขาทำมาเป็น10กว่าปีแล้วค่ะก็ต้องฝากทางพี่เมย์เป็นคนแบบ
ลงแรง <laughs> ใช่ ใช่ ครับ อืม
คิดอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าทางเราก็จะแบบช่วยเกาๆแล้วก็
สนับสนุน
เที่ยวตามปกติค่ะอืม
support ใช่
ที่หันไปทำธุรกิจเพราะว่างานใน วงการมันไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นไปพูดว่าเหมือนเออละครมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะ
จริงๆเออไม่ได้คิดอะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากกว่าค่ะที่ทุกอย่างมันเข้ามาแล้วก็จะบอกว่าความสัมพันธ์กับพี่เมย์อะคือเรารู้สึกกันดีมากรู้สึก
<laughs> อืมใช่
grateful มากที่เมย์เขาเข้ามาตั้งแต่งานแต่งของเราแล้วเพราะเรารู้สึกว่า
ใช่ ใช่ใช่เขาช่วยทุกอย่างเลย
ใช่เขาช่วยเราเยอะมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบคนในครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบพอเขาจะ
ใช่
rebrand มันก็เลยแบบเออทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยกันว่าเออถ้าทำด้วยมันก็น่าจะเติบโตไปในทางที่ดีด้วยกัน
อืม
แล้วก็ เราก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมากด้วย <laughs> เราไม่ต้องทำอะไร
<laughs>
ก็แสดงว่ายัง
เราก็ถนัดเที่ยวอยู่แล้วก็พี่เมย์เขาก็ถนัดวางแผนทำรูทอยู่แล้วมันก็
ใช่
ก็ยังมีเวลาที่จะได้รับงานละครอะไรอย่างนี้
อ๋อรับอยู่แล้วครับรับอยู่แล้วรับอยู่แล้ว
มี ค่ะรับอยู่แล้ว
ใช่นี่เขาก็เพิ่ง fitting เนี่ย
ใช่ค่ะก็รับละครไปแล้วค่ะ
อ่า ใช่
ใช่
เป็น
แล้วแนวเข้าป่ายังมันมีโอกาสยังไปอยู่
เข้าป่าเหรอครับ
ใช่
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่ครับอยากไปอยากไปแต่ว่า
ทุกวันนี้ก็เข้าป่านะถ่ายหนังถ่ายละครก็อยู่ในป่า
โอ้ จริง
<laughs> ทุกคิวเลย
เออจริง <laughs> อาจจะไม่ค่อยเห็นผมได้ไปไม่ได้ไปถ่ายแลนด์มาร์กไงแต่ว่าไปแบบไปถ่ายละครไปถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าป่าตลอดใช่ต่างจังหวัดตลอด
อ่ะ อาคิมเป็นไงบ้าง comeback กลับมาเรื่องละครละ
รับงานละคร
comeback แล้วค่ะ
เนี่ย
ก็
เป็นไงบ้าง
หายไป2 ปีเต็มๆค่ะก็เรียกว่าต้องแบบ
เออ
ปัดฝุ่นนิดนึงค่ะตอนที่ไป fitting ปัดขาด
ต้องปัดอีกเหรอ
<laughs> ปัดนิดนึงเพราะว่าเราแบบ เราไม่ได้ทำการแสดงมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
2 ปีแล้วอะ
อืม
เกือบ 2 ปีแล้วอ่ะก็ล่าสุดกับพี่แบร์ไง
บีอ่ะ ใช่ แต่เขาอืมเออ
ก็ ดีมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นดราม่า
อืม
เป็นดราม่าเลยแหละค่ะแล้วก็เป็นการฟาดฟันเป็นเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้จะโตขึ้นมา
อืม เอ๊ะเขาเปิดตัวพระเอกยัง
นิดนึง
อย่า
อยาก
อ๋อยัง
ใจเย็นนะ เดี๋ยวหลุดเหรอตัดสินใจนานไหมพี่คิมแบบว่ากลับมารับครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หายไปนาน
<laughs>
อืจริงๆตอนที่เล่าให้ฟังคิมก็สนใจเลยทันทีนะคะตอนที่เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยเล่นแนวนี้เลยค่ะแล้วมันมีความเกี่ยวกับแบบผู้หญิงด้วยแล้วก็ความรักด้วยแล้วก็การแบบ ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันแบบขนาดนี้ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนั้น
อืม
แบบ พระเอกนางเอกมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรับเลยค่ะ
อืม จะได้วางแผนได้ชมกันช่วงไหนอะไรยังไงได้วางหรือยัง
โอ้ ไม่รู้เลยอะค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้เลย
ว่า
ที่คิมบอกว่ามันถึงขั้นต้องปัดฝุ่นเลยเหรอเพราะว่าอะไรอะ
จริงๆการแสดงมันก็อยู่ในใจแล้วแหละ
นี่
มันก็อยู่ในหัวใจแล้วแหละแต่ว่า
เออ แต่มาห่างหายไปนาน
มันห่างหายไปนานนะคะแล้วก็
นานจริง
คิดว่าอยากจะทำให้เต็มที่อะค่ะกับเรื่องนี้เราก็เลยค่อนข้างจะทำการบ้าน
ตั้งใจนะ
ใช่ค่ะ
นี่ช่วงคิดถึงไหมคะช่วง2 ปีที่ผ่านมาแบบเอ๊ะ
ตอนแรกดีตอนแรกดีมากเลยที่แบบว่าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยพักผ่อนโอ้ยเที่ยวโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พักนึงอ่ะ
ดี
วันนี้ทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
นานนานไปแล้วนะ
นานไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดแล้วแน่นอนค่ะ
เออ
มีติดต่อมาเพิ่มไหม
ต้องมีเรียนอะไร ต้องมีเรียนอะไรเพิ่มมาสำหรับตัวเราหรือว่าก็เบเบหรือว่ายังไง
เวิร์กช็อปไหมอาจจะต้องมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้โห มีเวิร์กช็อปค่ะมีการอ่านบทแล้วก็เวิร์กช็อปกันแน่นอนนะคะเพราะว่า character แบบนี้เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยค่ะก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
คิมเคยเล่นกับโยกับแพรมาก่อนไหม
กับพี่โยเกิร์ตยังไม่เคยเล่นค่ะแต่ว่ากับแพรเคยเล่นแล้วเรื่องคมแฝก
อืม
อืมหลายเรื่องอยู่
เออ นานแล้ว
หลายเรื่อง
เออไม่อะเขาเรื่องเดียวนะเอ้ย
อ้าวเหรอเขาหลายเรื่อง
เออมีอะไรเรื่อง <laughs> ใช่ค่ะเรื่องคมแฝกเคยร่วมงานกันอยู่ค่ะอืม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็คือต้องแบบปะทะกันทั้งสามคน
ดูโปสเตอร์แล้วดูแบบ
อืม
ปะทะกันเหมือนกันนะหรือเปล่า
แต่ดูรุนแรงอยู่
ปะทะแต่แบบ
ดูแบบเข้ม
มันมีชั้นเชิงอ่ะมันจะมีเรื่องของการแบบทำให้คนได้ลุ้นอ่ะ
ใน
อืม
ว่าแบบใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากกี่เรื่องที่จะรับ
จริงๆตอนนี้ตั้งใจรับแบบ ก็เข้ามาได้อีก
ได้อีกได้อีก
ได้อีก
ตอนแรกบอกว่า
<laughs> ได้อีก
แต่ว่าเข้ามาได้อีกค่ะ
พอกลับมารับงานละครแบบนี้แสดงว่าแผนมี baby ก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีก
ก็ยังก็เลื่อนก็คือถ้าสมมติมีเข้ามาก็จะรับงานก่อน
มาโอเคไหมครับเขาเลื่อนไปเรื่อย
เออเขาเลื่อนไปเรื่อย
โอเคผมโอเคมากเลยครับ
อืม
ผมโอเค แล้วแต่เขาเลย
ๆเราไม่ลบเราเขาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
รับงานก่อนนะคะเข้ามาได้อีกนะคะ
แล้วงานละครพี่หมาก
ครับ ละครเหรอครับละคร <laughs> ก็ยังเขาก็มีส่งบทมาให้อ่านครับผมแต่ก็อยู่ที่ความเหมาะสมของผู้จัดแต่ละคนว่าจะเขาจะเอาเราไหมอะไรเงี้ยใช่ก็มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายเพิ่งหนังเพิ่งจบไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ซีรีส์
เปิดตัวเลยปะ
ฮะ
ของช่องสามที่เปิดตัว
ช่องสามอ๋อใช่ใช่ใช่ผมเองอะ <laughs> ใช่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 
อ๋อเหรอ
นะเรื่องนั้นเรื่องนั้น
คือตอนนี้คือกังวลไปหมดแล้ว
เออว่าจะพูดได้เปล่าวะเนี่ยโอเคใช่ใช่ของช่องโปรเจกต์ของช่องครับใช่แล้วก็มีวันทองที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างแรกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้อย่างเมื่อกี้เรื่องของแผนมีลูกเราเลื่อนเราคิดว่าเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่กี่ปีหรือยังไงหรือไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ อืม
แล้วที่ไปปรึกษาหมอดูว่าจะหาฤกษ์ใหม่ยังไงบ้าง
นั่นแหละก็คงต้องไปหาหมอดูอีกรอบ
ไม่ล่ะตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดหมอดู
ๆเออ
ยังไงยังไง
พรุ่งนี้
อ้าว
พรุ่งนี้นัดเดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวถามอีกทีนะ
คือจะไปหาฤกษ์ใหม่เหรอ
ก็ดูรวม
อืม
<laughs> รวมรวม
เราถึงเรื่องลูก
รวมถึงลูกๆด้วยค่ะก็การจะดูเลยแหละ
อ้าวสมมติถ้าหมอดูบอกว่าปีหน้าล่ะ
เขายังย้ำบอกว่าปีหน้ามันดีมาก
เออปีหน้าดีมากๆต้องมีปี
เออถ้าเขาย้ำอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปถาม
หน้าเลย
ChatGPT
เฮ้ย
เปลี่ยนหมอ
หมอดูอีกคนเหรอหมอดูอีกคน
ใช่ ChatGPT รู้ใจเรา
เออ
ๆไอ้จริงเรากังวลไหมพอมันถ้าเกิดเลื่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็
ไม่ได้กังวลนะเพราะว่าเรามีการทำฝากไข่ไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นน่ะไข่ของเรามันก็จะเป็น
อ่า
freeze ไว้ในอายุตอนนั้นอยู่แล้ว
คิดว่า
อืม
ค่ะใช่แต่ว่าเราก็มีอยากเห็นหน้าเขาแหละอะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะอยากทำงานก่อนค่ะ
อืม
อืม
อ่ะแล้วไปฮ่องกงไม่ได้ไปขอ
No ค่ะ
จริงเหรอ
โล
ไม่ได้ขอเรื่อง baby เลยค่ะ
อืม
ขอเรื่องงานเลย
ก็เลยได้มาในงาน
เออพอกลับมา
<laughs> ละครก็เลยกลับมา
มาเลย
อ่า
ใช่ค่ะเออ
หรือว่ารอบหน้าจะต้องมีการขอ baby จริงๆแล้ว เป็น <laughs> คิวต่อไป
อืม ต้องขอไหมนะไม่ต้องขอหรอกคิดว่า
เอ้ย
เดี๋ยวก็มา <laughs>
คิมพูดอย่างไงคิดแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวถ้าจังหวะมันใช่เดี๋ยวเขาก็มาเองค่ะ อืม
ถามถึงเรื่องวันทองหน่อย
วันทองนี่ค่ะ
อ๋อครับ
เออเปิดตัวออกมาไป
อ่ะปล่อยออกมากระแสดีมาก
เหรอครับโอ้ดีใจดีใจก็ที่ดูก็เห็นแบบ CG อะไรสวยมากเลยครับผมก็เป็น
อ่า
อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นการตีความใหม่ของตัวละครวันทองที่เขาจะไม่ยอมให้จุดจบของเขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆผมว่าก็น่าจะถูกใจหลายๆคน
อ่า
อืม
อืม
เพราะหลายคนก็ต้องถามว่าแบบเอ๊ะขุนแผนภาคนี้ ขุนช้างภาคนี้ดูจะไม่เหมือน
ใช่ ใช่ใช่มันก็มีเหตุผลในเรื่องแน่นอนนะครับใช่ใช่อาจจะไม่ตรงกับวรรณคดีแต่อย่างที่บอกไปมันคือการตีความใหม่เรื่องราวใหม่ๆใช่
อืม
อืม
รู้สึกจะบอกว่าหล่อโดดเลยค่ะ
หืม
หล่อโดดทั้งคู่เลยค่ะ
รอโดดรอโดด
เอาเหรอ
ใช
ก็ทั้งเรื่องมีอยู่แค่นั้นนะครับ
่
ทั้งเรื่องก็มีกันอยู่แค่นั้นแล้วก็มีพี่เฟยด้วยไง
เออ
character แบบ look เขาแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาก็ดีไซน์ออกมาด้วยแบบ
เออ
เต็มที่มากๆสวยสวยมาก
เขาบอกว่าเรื่องนี้แข่งกันหล่อไงคะ
อืม เอาเหรอแข่งกันหล่อแข่งกันร้าย เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เอ้ย
<laughs> ใช่
อ่ะสรุปคือใครร้ายกว่ากัน
ร้ายคนละแบบเดี๋ยวรอ <laughs> แต่ในเรื่องจริงๆคือคนไหนร้าย
ถ้าในตามวรรณคดีใช่ไหม
คนไหน ใช่
ขุนช้าง
ในนี่ไงเห็นไหมมันร้าย
เหรอ
คุณแผนเจ้าชู้
อ่า
อ่า
นะ
อ่า
คุณช้างจะเล่ห์เหลี่ยม
อ่า
อ๋อ
อ่าเลือกใครดี
แล้วอ่ะแล้วภาคเนี้ย
ไปดูไง
หลอกถามไหมอ่ะ
ไปดูไง <laughs> ครับผม ต้องมีสติมากๆเลยเนาะ
จริง
เออ
จริง
ขอให้ spoil ไหม มีไหม
ไม่ได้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 เดี๋ยวรอดูตัวอย่างต่อไปในปีหน้าดีกว่าครับผม
เออ คือจะปล่อย spoil มาทีละเรื่อยทีละเรื่อย
ใช่ใช่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเขาคงมีอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
พี่คิมได้ดูนะคะ
ดูค่ะน่าดูมากเลยค่ะ
มีคนแซวเยอะค่ะว่าแบบเอ้ย มีคนอยากเป็นวันทองเยอะคุณรู้สึกยังไง เพราะวันทองสามารถ ได้ทั้งสองคนเนี่ย
อ
โอ้
เอือ
ม
หรือว่าคิม
หรือ
อะไรอ่ะ
หรือว่าคือจะเป็นตัวละครลับ
หรือว่าคิม
ไม่ใช่
หรือเปล่า
ไม่เป็นไรก็ดีค่ะเป็นวันทองดีแล้วอย่ามาเป็นคิมเบอร์รี่เลย
อ่า
เออแต่ว่าน่าดูมากเลยค่ะฝากด้วยละกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิมต่อบทให้นะคะ
นี่
ซีนไหนคะซีนไหน
โห
ซีนไหนคะเออเป็นซีนไหนคะ
ซีนซีนที่บทยาวๆอ่ะ
บทยาวๆยากๆอ่ะนี่ก็อยู่ได้ตลอดครับ
คิมเออ ต่อให้
อืม
เอ๊ะโอเคเครดิต
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ